ค่ะ สวนอินทผลัมของผอคัมภีร์นะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ
อย่างละโลสี่ถุง มีสีแดงไหมอ่ะ
สีแดงหมดแล้ว
ไม่เหลือให้หนูชิมสักต้นเลยเหรอ
หมดเลยสีแดง ชิมมันนี้ก่อน
โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้มีส้มโอด้วยนะคะ อินทผลัมตัดได้แล้วโอ้ ทุเรียนค่ะทุเรียนมะละกอ
เหมือนหนูเลย
สวยมากๆเลยค่ะ
แล้วคนสีจะรู้สักลูก
พอปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้ต้น4 ปีครับ
โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยค่ะ
เนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นขนาดเนี้ย
ค่ะ โอ้ต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้3,500ครับ
อืม
ต้นขนาดนี้เลย
โอ้ค่ะ
ต้องแตกใบขนนกอย่างเงี้ยถึงจะลงดินได้
โอ้ต้องแตกใบก่อนเหรอคะ
ใช่
นี่เท่าไหร่นะ
อ๋อ
อันนี้3,500
3,500แล้วเอ๊ส้มโอนี่พันธุ์ไหนคะเนี่ย
ส้มโอเป็นทับทิมสยามครับ
โอ้โห
โอ้ นะ ไม่ใส่เนาะ มันก็ยังเอาส้มมันลงมาอยู่